ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงบาดแผลของความไว้ใจค่ะ หลายวันมานี้เกาลัดก็ได้ดูข่าวที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงในโรงเรียนนะคะ แล้วก็สะเทือนใจมากที่สุดก็คือมันเกิดขึ้นกับเด็กเล็ก พวกเตรียมอนุบาลถึงอนุบาลนะคะ คือบอกตามตรงนะคะว่าภาพที่เห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ยมันทรมานมากค่ะ แม้น้องๆเรานั้นเนี่ยแบบ ที่เราเห็นนะเราจะไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวค่ะ แต่ถ้าเราอ่ะคิดว่าเราเป็นพ่อแม่ของเขาอ่ะหัวใจของเราอ่ะน่าจะแหลกสลายแค่ไหนค่ะ เพราะว่าพ่อแม่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรักลูกมากกว่าชีวิตของตัวเอง พอพวกเขาค่ะคือความรักความฝันแล้วก็ความหวังที่รวมกันออกมาจากตัวเราค่ะ แต่ว่าภาพที่พวกเขาต้องเห็นต้องรับรู้เนี่ยมันทำลายความคิดหลายๆอย่างของผู้ปกครองค่ะ คือเขาเจ็บและเจ็บกว่าที่อาจจะเกิดจากการแบบ โทษตัวเองด้วยอะค่ะที่เขาไว้ใจแล้วก็เหมือนตนเองเนี่ยแหละเป็นผู้ผลักไสให้ความรักของพวกเขาไปเจอกับการทารุณกรรมเช่นนี้ ใช่ค่ะ ถึงข่าวเนี่ยมันจะออกมาว่าเด็กบาดเจ็บทางร่างกายรุนแรงมีไม่มาก แต่มีรายหนึ่งที่ถึงขั้นสมองบวม แล้วก็ที่หนักกว่านั้นก็คือบาดแผลทางจิตใจค่ะ การกระทำที่รุนแรงในวัยเด็กเนี่ยที่เขากำลังเรียนรู้ คุณผู้กระทำเนี่ยจะรู้ไหมคะว่าการกระทำรุนแรงที่น่ารังเกียจแบบนี้มันจะส่งผลต่อชีวิตเด็กเกือบทั้งชีวิตในหลายๆคน มันจะกลายเป็นปมในใจของเขา ที่หนักๆนอกจากการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนเสื้อผ้าในที่สาธารณชนนะคะ คือแบบอย่างเช่นการเอาถุงดำมาครอบอย่างเงี้ยแล้วก็การเอาไปทิ้ง คือเอาเขาไปทิ้งในถังขยะ ตรงจุดนี้ค่ะมันเป็นบาดแผลที่ทำแบบ บาดแผลทางใจอ่ะที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะเพราะเด็กอ่ะเขาจะมองว่าตัวเองด้อยค่าในทันทีเมื่อถูกกระทำแบบนี้เหมือนเขารู้สึกว่าเขาเหมือนขยะเขาไม่มีค่าค่ะ เกาลัดเนี่ยยกตัวอย่างความรุนแรงที่คุณกระทำมันจะออกมาเป็น 1. เด็กจะซึมซับ และเขาก็จะคิดว่านั่นคือสิ่งที่ถูก แล้วก็ทำให้กระบวนการความคิดของพวกเขาผิดเพี้ยนไป คือออกคำสั่งไม่ทำใช้ความรุนแรง เด็กอาจจะวนกับกระบวนการการคิดแบบนี้แล้วก็อาจจะส่งผลให้กับเด็กคนนั้นมีความรุนแรงอยู่ในตัวค่ะแล้วก็อาจจะเลือกแก้ปัญหาด้วยความรุนแรง 2. หวาดผวาค่ะ เด็กบางคนน่ะเขาเลือกที่จะกลัวแล้วก็ไม่กล้าอีกเลยค่ะ แล้วเขาก็แอบมีความผวา แล้วก็เริ่มที่จะไม่แน่ใจในตัวเอง แล้วก็ลามไปถึงไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วเขาก็จะเริ่มกลัวทุกอย่างที่ทำจะผิด แล้วก็โดนลงโทษ เด็กเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนเงียบไปเลย แล้วก็ไม่แสดงออกนอกจากอาการตื่นกลัวเป็นระยะระยะอะค่ะ เกิดจากระบบการป้องกันตัวเองที่เห็นเพื่อนหรือตัวเองเนี่ยโดนกระทำ บางรายอาจผวา ฝันร้าย หรือถ้าแบบหนักๆเนี่ยเขาก็อาจจะไม่กล้าออกสู้แบบ ไม่กล้าเข้าไปคุย ไม่กล้าอยู่ในสังคมเลยก็เป็นได้ค่ะ 3. สำหรับเด็กที่มีภูมิต้านทานดี ประมาณว่าจิตใจเขาจะแข็งแกร่งกว่าปกติอะ ภาพที่เขาเห็น ภาพที่เขาโดน จะกลายเป็นภาพจำที่เขาไม่มีวันลืมค่ะ เกาลัดยอมรับนะว่าตรงจุดนี้เกาลัดเคยโดนนะคะ แล้วก็ยังจำภาพนั้นได้จนถึงทุกวันนี้ เอาจริงนะ คือจำได้ชัดเจนเลยอะ แม้ว่ากระทั่งผู้ที่ทำต่อเกาลัดเนี่ย ที่เขาแบบว่าทุบตีทำร้าย เกาลัดก็ยังจำภาพนั้นได้ชัดเจน แม้ว่าเกาลัดยังจะเด็กก็ตามอะค่ะ และเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราจะทำอย่างไรล่ะ อย่างแรกนะคะ ก็คือพ่อแม่ค่ะ เกาลัดเดาว่าพ่อแม่เนี่ยน่าจะเสียใจมากค่ะ และเขาเนี่ยก็ต้องมานั่งรับรู้พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของลูกๆอีกค่ะ ก็น่าจะเกิดจากความเครียดมาก คือไม่น้อยไปกว่าตัวเด็กค่ะ แต่ก็ยังเชื่ออีกว่าพ่อแม่ทุกคนนะคะ พร้อมที่จะเยียวยาสภาพจิตใจของพวกเขาเท่าที่จะทำได้อย่างเร็วที่สุดค่ะ แล้วก็มากที่สุด เขาเนี่ยคงไม่ได้ลืมเหตุการณ์ครั้งนี้แน่นอน แต่เราต้องให้เขาเข้าใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเรา ด้วยการเติมความเอาใจใส่มากขึ้นไปอีกเท่าตัวค่ะ เพื่อลบปมตรงนี้ให้จางลงไป ต่อมาผู้กระทำ เกาลัดมองว่าให้ผู้กระทำที่เขากระทำเด็กนะคะ ต้องมาขอโทษเด็กต่อหน้าเป็นรายบุคคล ด้วยความจริงใจ ด้วยความสำนึกผิดในสิ่งที่กระทำ อย่างน้อยเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะรู้สึกว่าสิ่งที่พวกเขาถูกกระทำนั้น มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายค่ะ แล้วก็ไม่ถูกต้อง คือเราต้องไปขอโทษเด็กแบบตัวต่อตัว ไม่ใช่ยืนหน้าห้องแล้วขอโทษกราดเหมาเป็นหมู่คณะ นักจิตวิทยาเด็กค่ะ ตรงนี้พ่อแม่ควรพาไปพบ เพราะว่าบาดแผลทางจิตใจประเภทนี้เกิดในเด็กเนี้ยด้วยลักษณะที่แตกต่างกันไปค่ะ ควรจะให้นักจิตวิทยาเนี่ย ที่เกี่ยวกับเด็กค่ะ นักจิตวิทยาเด็กเนี่ยช่วยวิเคราะห์ ช่วยหาทางเยียวยาสภาพจิตใจน้องๆ อาจจะได้มีการฟื้นฟูแล้วกลับมาเร็วขึ้นค่ะ ในมุมมองการแก้ปัญหาของเกาลัดนะ การทำร้ายและกดขี่เด็กเนี่ยมันมีในแทบทุกโรงเรียน แล้วก็แทบทุกระดับชั้น ซึ่งจะบอกว่าเราจะป้องกันหรือหลีกเลี่ยงได้ไหม คือยอมรับจริงๆเลยว่ายากมากๆค่ะ เมื่อระบบการศึกษาเนี่ยยังให้ความสำคัญไปที่เนื้อหาหลักสูตร แล้วก็แบบกฎระเบียบมากกว่าการตอบโจทย์ไปที่ตัวนักเรียนค่ะ ผู้ปกครองเนี่ยควรจะหันมาฟังเด็กบ้างในบางราย กรณีเด็กโตเนี่ยครูฟ้องว่าเราเกเรเลยโดนลงโทษแล้วก็เรียกผู้ปกครอง ผู้ปกครองเนี่ยก็ควรฟังความคิดเห็นของเด็กๆบ้างค่ะว่าเขาเนี่ยทำอะไรเพราะอะไร แล้วมันสมเหตุสมผลไหมที่เขาต้องโดนแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะ คือมันสมควรไหมที่เขาต้องโดน ไม่ใช่แบบว่าครูพูดอะไรก็เชื่อครูหมดอย่างเดียว แล้วก็พื้นฐานนิสัยเด็กของเราเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าเด็กลูกของเราเป็นยังไง แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าซ้ำไปกับครูในที่สาธารณชนนะคะ มีอะไรกลับมาเคลียร์กันที่บ้าน ในเวลาที่เผชิญหน้ากับครู เนื่องจากปัญหาในตัวของเด็กเรา หรือกรณีไหนก็ตาม เราจะต้องยืนข้างลูกของเรา ยืนข้างเด็กของเราไว้ก่อน อย่างน้อยเด็กจะเชื่อว่าพ่อแม่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็ยังอยู่ข้างเราเสมอ ไม่ใช่อยู่ข้างครู จากนั้นถ้าเขาผิด อะไรก็ค่อยมาจัดการเคลียร์กันในบ้าน จะได้ไม่มีใครแบบว่า คือไม่ใช่แบบเอาลูกออกไปแชร์ ออกไปพูดอะไรข้างนอกอย่างเงี้ยนะ เด็กเขาก็ไม่อยากจะคุยกับพ่อแม่นะคะ แล้วก็ค่านิยมผิดๆค่ะ เด็กที่อ่านออกเขียนได้เร็วกว่าคนอื่น แล้วผู้ปกครองก็จะชอบเอามาอวดกัน เอามาโชว์ใส่ลูกคนอื่น อันนี้เป็นค่านิยมที่ทำให้แบบเป็นสิ่งสะท้อนระบบการศึกษา ที่ตั้งหน้าตั้งตาปั่นค่ะ ทำให้เด็กเนี่ยต้องตอบโจทย์ผู้ปกครองให้ได้เร็วที่สุด กับคำแค่ว่าลูกฉันเก่งนะ เรียนโรงเรียนนี้มาอยู่อนุบาลหนึ่งก็เขียนได้แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ เรียนลูกเก่งจังเรียนที่ไหน มันไม่ได้เป็นการตอบโจทย์ในสิ่งที่เด็กต้องการค่ะ และความเก่งของเด็กวัยกำลังพัฒนา ไม่ได้อยู่ที่ทักษะการอ่านเขียน เราไม่จำเป็นต้องไปบีบไปปั้นให้ลูกเราเนี่ยต้องเป็นเครื่องจักรผลิตตัวหนังสือออกมาค่ะ จากปากหรือลายมือความเก่งของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวของเขาเอง เขาอาจจะวาดรูปได้ เขาอาจจะจำสัตว์ได้ หรือเขาอาจจะร้องเพลงได้ แม้กระทั่งความยิ้มหวานได้ในทุกสถานการณ์ มันก็คือความเก่งของเด็กในวัยพัฒนาหรือเปล่า และเราก็ไม่จำเป็นต้องข่งใครค่ะ ว่าลูกของเราอ่านออกเขียนได้เร็วกว่าคนอื่นด้วย การเปรียบเทียบ ลูกฉันเก่ง ลูกฉันเยี่ยม เลิกค่ะ แบบนี้ เลิกทำเถอะค่ะ ไม่มีเด็กคนไหนเก่งกว่าใคร พัฒนาการเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นแล้วผู้ปกครองที่คล้อยตาม แล้วมาตั้งคำถามกับลูกตัวเองว่าทำไมลูกเราไม่ดี สู้เขาก็ไม่ได้ เลิกคิดค่ะ คิดว่าแบบว่าคำพูดเหล่านี้มันคือลมที่ออกจากที่ไหนก็ไม่รู้ช่างมัน เด็กทุกคนเนี่ยมีความแตกต่างกัน ลูกฉันอาจจะคัดลายมือไม่สวย แต่เขาอาจจะมีเพื่อนเยอะ อาจจะมีเพื่อนๆรัก แค่นั้นมันก็เป็นจุดเด่นของเด็กในวัยพัฒนาแล้วค่ะ เพราะมันสอนถึงการเข้าสังคมและการเป็นผู้นำ ความไว้ใจครู เราฝากความรักในสถานที่ที่เราคิดว่าดีที่สุด ในการสรรหามาได้ แต่ทั้งหมดนั้นมันไม่ได้การันตีนะคะ ว่าสิ่งที่เราว่าดีสำหรับเด็กเนี่ย มันจะดีจริงหรือเปล่า ความไว้ใจครูเนี่ย เราตัดทิ้งไปก่อนได้เลยนะคะ เราต้องคอยหมั่นตรวจสอบพฤติกรรมครูด้วย พฤติกรรมเด็กของเราในฐานะเด็กเล็ก ถ้าในฐานะเด็กโตยิ่งดูง่ายเข้าไปอีกค่ะ เข้าไปดูพฤติกรรมครูผู้สอนผ่านโซเชียลได้นะคะ เราสามารถเห็นมุมมองทัศนคติได้ไม่ยากเลยค่ะ รวมไปถึงการวางตัวต่อเด็กๆอ่ะ ถ้าครูดีอ่ะ เราจะเห็นนักเรียนอ่ะไปกดไลค์ครูคนนี้เยอะ หรือไปคอมเมนต์แล้วกล้าพูดกล้าคุยกับครูคนนี้เป็นต้นค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นสื่อวัดคุณภาพผู้สอนได้เป็นอย่างดีเลยนะ ว่าครูคนนี้เด็กรัก เพราะอะไรแสดงว่าเขาเป็นมิตร เขาคุยแล้วเด็กมีความเชื่อใจเขาอะไรแบบนี้ อันนี้คือวัดได้แบบเบื้องต้นเลยค่ะ ท้ายนี้นะคะเก่ารัดหวังว่าความรุนแรงในโรงเรียนเนี่ยมันคงจะน้อยลงแล้วก็หมดไปนะ เพราะสิ่งที่คุณทำกับเด็กเนี่ย คุณอาจจะเห็นว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กนะ เรื่องสั่งสอนให้หลาบจำ เรื่องหยอก หรือระบายอารมณ์ หรือเรื่องอะไรก็ตามค่ะ ประเภทจิกหัวชี้ด่าว่าเด็กโง่อะไรแบบเนี้ย เหตุผลที่คุณเห็นแบบนั้นน่ะ มันสร้างบาดแผลให้ความเป็นมนุษย์ แล้วก็สร้างบาดแผลให้สังคมในยุคต่อไปนะคะ เก่ารัดเนี่ยเห็นแล้วอดไม่ไหวจริงๆ ต้องพูด ต้องเขียนระบายนะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ลองไปคิดดูกันว่า เฮ้ยเราคิดถูกแล้วหรอที่ เราแบบ ไปกดดันให้ลูกต้องอ่านเขียนคืออนุบาลหนึ่งต้องเขียนหนังสือได้แล้วต้องอะไรมันควรจะเป็นพัฒนาการที่ลูกเขา ควรจะเข้าสังคมควรจะ อะไรหรือเปล่าไม่ใช่แบบการบังคับให้เขาต้องเขียนให้ได้ต้องเก่งแล้วเอาไปพูดอวดกับคนอื่นมันเหมือนเป็นการบังคับให้เขาแบบ ต้องรีบพัฒนาการอะทั้งที่ตัวเขาควรจะ มีความสุขในวัยเด็กแล้วค่อยๆขยับตามพัฒนาการ ที่แบบสมไปกับตัวเขาอะนะ สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วครั้งหน้าเกาลัดจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ